อยากพ้นทุกข์ก็ทำแต่เรื่องเพิ่มทุกข์ นะ ก็อยากได้สภาพดีๆก็ทำแต่เรื่องร้ายๆเพราะไม่ได้เข้าใจ นะกำหนดรู้ใน สุขลวงทุกข์จริงในอาหาร นะไม่ได้กำหนดรู้สุขลวงทุกข์จริงในอาหาร ไม่ได้กำหนดรู้กามคุณห้า นะเบญจกามคุณห้าเนี่ย ว่า มัน นำทุกข์จริงมาให้ มันเป็นสุขลวง แล้วก็แป๊บเดียวก็หมดไปแล้วมันก็ไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์ไม่ได้กำหนดรู้ว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ นะพอไม่ได้กำหนดรู้ก็เมาอยู่เหมือนเดิมเสพสุขลวงเข้าไปแวบเดียวหมดอ้าวหมดแล้วเอ้าสุขหายไปไหนสุขหายไปไหนก็เมื่อกี้มันก็ได้สุขอยู่แล้วสุขหายไปไหนเอ้าทุกข์มันมาแทนอ่ะ โอ้ทุกข์มาแทนเลยลูกหายไปไหนลูกหายไปไหนก็ทุกข์เลย ก็คือสิ่งดีๆนะหายไปไหนสิ่งดีๆหายไปไหนสิ่งน่ารักน่าได้น่าเป็นน่ามีสิ่งที่เรารักเราต้องการหายไปไหนหายไปไหนหายไปไหนโอ้ก็ ทุกข์ทรมานอย่างนั้น ก็ตัวเองนั่นแหละทำให้หายไป น่า ก็ไปอยากได้สุขลวงมันก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็มีแต่เรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตทุกข์ทรมานทุกข์ใจ อยากจะได้สภาพดีๆแต่ตัวเองก็ทำแต่สภาพร้ายๆอยากจะได้ สภาพพ้นทุกข์แต่ก็ทำแต่อันที่มันเพิ่มทุกข์ นะด้วยกันเสพกามคุณห้านี่แหละเสพสุขคลิกะ สุขลวงสุขหลอกสุขปลอมในกามคุณห้า มันก็เก็บไม่ได้แต่สุขปลอมแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วมันก็ไม่มีมันก็หายไป นะแต่ตัวจริงมันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์มันเป็นวิบากร้าย โอ้โหแล้ววิบากร้ายก็โหมกระหน่ำใจก็เป็นทุกข์อยากได้มากลัวจะไม่ได้มา ได้มาก็กลัวจะหมดไปก็เป็นทุกข์กายก็เจ็บป่วย นะทั้งไปเสพสิ่งที่เป็นภัยด้านวัตถุทั้งไปสร้างความ กลัวกังวลหวั่นไหว สร้างทุกข์ใจเสียพลังไปสร้างทุกข์ใจเสียพลังดันทุกข์ใจออกเจ็บก็ป่วย นะอยากได้มากๆทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม ก็เป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์นะ นะมันก็ทรมานมีแต่เรื่องร้ายๆร้ายๆอยากได้สุขแต่ทำแต่ทุกข์อยากได้สุขแต่ทำแต่ทุกข์มันเมามันงง นี่แหละคือความหลง ความหลง ความโลภความโกรธความหลงความเมา นี่แหละหลงใน วิปลาสสี่ หลงในวิปลาสสี่เห็นความไม่เที่ยงว่าเที่ยง นะสุขลวงนั้นว่าเที่ยงมันไม่เที่ยงมันแป๊บเดียวหมด เห็น ทุกข์ว่าเป็นสุขมันทุกข์แท้ๆก็หลงว่าเป็นสุข นะมันทุกข์แท้ๆเลยก็หลงว่าเป็นสุข นะ เห็นความไม่มีไม่มีตัวตนไม่ใช่ตัวเราของเราไม่มีตัวตนว่าเป็นตัวตน หลงว่าเราสุขเราทุกข์อยู่งั้นนะมันไม่มีมันสลายทิ้งได้ มันไม่มีสลายทิ้งแล้วก็จบไม่ได้มีสุขไม่ได้มีทุกข์มันเป็นอุเบกขา แท้ที่จริงก็เป็นอุเบกขาอย่างนั้นนะเป็นอย่างของมันอย่างนั้นอย่างนั้นนะมันไม่ได้มีสุขมีทุกข์หรอก นะ ก็เป็นกลางๆอย่างนั้นนะ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีชอบไม่มีชังไม่มีดูดไม่มีผลักหรอกถ้ากำจัดมันได้จริง ถ้าเห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์แล้วก็สลายสุขลวงนั้นไปทุกข์จริงก็สลายไปเพราะฉะนั้นสุขทุกข์สลายไปชอบชังสลายไปดูดผลักสลายไป นะความอยากได้สลายไป ความอยากได้ดังใจหมายสลายไปมันก็ไม่มี ไม่มีตัวเราของเราในอันนั้นนะเราก็พ้นทุกข์นะยินดีในอุเบกขา นะยินดีในความไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ดูดไม่ผลัก นะไม่อยากได้ดังใจหมายก็หายทุกข์ยั่งยืน ตัวตนของ ทุกข์ก็หายไปตัวตนของสุขทุกข์หายไป นะตัวตนของกิเลสหายไป เพราะฉะนั้นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลจากกิเลสนั้นก็หายไป เมื่อทุกข์หายไปสุขก็เกิดขึ้น สุขแท้ก็เกิดขึ้น นะอย่างเงี้ย อ่าโอ้แล้วกิเลสมันก็เป็นทุกข์ใช่ไหมมันก็ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีไม่ดีไม่งามก็ไปหลงว่ามันน่าได้น่าเป็นน่ามีว่าดีว่างามน่าไขว่คว้าไม่ใช่มันหลง นั่นแหละถ้าเรากำหนดรู้ชัดมันก็ สลายทุกข์จากกามคุณห้าในกวลิงกลาหารอาหารหยาบอาหารที่เป็นคำข้าวอาหารที่เป็นวัตถุนี่ แล้วก็สลายทุกข์ในอาหารที่เป็นวัตถุได้ พอสลายทุกข์จากตรงนี้ได้แล้ว ถ้าเราจะยึดหรือเราจะวางเท่านั้นเองใช่ไหม อะไรจะยึดก็ยึดนะอาหารที่เป็นประโยชน์เราก็ยึดอาศัย ไม่ได้มีสุขลวงมาหลอกละ <coughs> นะ อะไรที่เป็นอาหารที่เป็นประโยชน์เราก็ยึดอาศัย อะไรที่เป็นอาหารที่เป็นโทษเราก็ตัดไปเท่านั้นเองเป็นโทษก็ตัดไปเป็นประโยชน์ก็ยึดอาศัย นะอย่างนี้เป็นต้นนี่คือ กวลิงกลาหาร ผู้กำหนดรู้แล้วก็ย่อมจะพ้นทุกข์ได้ นะ